ตึก Tianjin CTF Finance Center ตึกนี้มีความสูงถึง ห้าร้อยสามสิบ เมตร และได้รับการพัฒนาโดยกลุ่มบริษัทเจ้าไทฟกของจีน จุดเด่นด้านวิศวกรรมของอาคารนี้ก็คือ การออกแบบให้ทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว ด้วยการใช้เสาเมกะคอลัมน์ที่เอนแปดต้น ซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างโดยรวม เสาเหล่านี้ยังสร้างเส้นโค้งที่ดูพลิ้วไหวตามหลักอากาศพลศาสตร์ ส่งผลให้แรงลมที่กระทำต่ออาคารลดลง ตึกนี้ก่อสร้างเสร็จในปี คศ สองพันสิบเก้า และกลายเป็นสิ่งปลูกสร้างสำคัญที่ตั้งอยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของเมืองเทียนจิน อย่างไรก็ตาม ตึกนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในอาคารระฟ้าหลังสุดท้ายที่มีความสูงถึงขนาดนี้ในประเทศจีน เนื่องจากในปี คศ สองพันยี่สิบเอ็ด ทางการจีนได้ออกนโยบายใหม่ที่ห้ามก่อสร้างตึกให้มีความสูงเกิน ห้าร้อย เมตร ในเมืองใหญ่ เช่น เทียนจิน โดยมีเหตุผล